Lido Podcast. Connect your stories with our community.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง What You Miss Podcast หากมีบางสิ่งที่คุณพลาดไป หรือมีอะไรที่กำลังคิดถึง มาตั้งคำถามและตามไปสำรวจความคิดกันและกัน ผ่านสิ่งดีๆที่เราเลือกมาแชร์ค่ะ
แม้ต้องถึงกาลสิ้นสลาย พบกันเมื่อฤดูใบไม้ผลิบาน แล้วพบกันเมื่อวันผลิบาน สวัสดีค่ะ วันนี้คุณกำลังอยู่กับโฟมค่ะ คนที่กำลังคิดถึงตำนานคนหนึ่ง นักดนตรีชื่อดังของญี่ปุ่น นั่นก็คือ
ฮิเดะ
โอเคอะ
จากวง X Japan นะคะ แล้วก็อยู่กับเพลงด้วยค่ะ คนที่ พลาดนิดนึงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ค่อย รู้จัก เอ่อตำนานคนนี้เลย ตำนานจาก X Japan คือเพลงก็เพิ่งมารู้จักเขาตอนที่โตมาประมาณนึงแล้วแหละ ว่าแบบเออมีวงร็อกระดับตำนานอยู่นะ ชื่อวง X Japan เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วง X Japan นะคะ ก็มีหนังสารคดี ของเขาเองก็คือ วี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ภาคแยกออกมาก็คือ Hurry Go Round
ใช่ค่ะ
ของฮิเดโตะ มัตสึโมโตะค่ะ ก็คือเป็นมือกีตาร์ของวง ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยวง X Japan นะคะ ก็จะมีแบบสมาชิกรวมกันอยู่เยอะเนี่ยแหละ แต่ว่าพอวงเนี่ยได้ยุบไปปุ๊บฮิเดะก็ได้มีโอกาสที่จะได้ออกมาเป็นเหมือนแบบศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วชอบตั้งแต่ teaser ตอนแรกเลยตอนที่ดูก็คือว่าเหมือนเขาเริ่มด้วยคำว่า เวลาผ่านผ่านไปแต่เหตุใดเขายังกลับมีชีวิตอยู่
อืม
อืม เพราะว่าฮิเดะอะค่ะ เหมือนเขาเป็นศิลปินที่แบบเป็นตำนานของญี่ปุ่น เมื่อเวลาผ่านผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไป แต่ว่า เอ่อ เพลงของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาเคย create ไว้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ยังอยู่ในใจแฟนเพลง ไม่ว่าจะเป็น moment ต่างๆที่เขาได้ออกมาแสดง แล้วหนังอะค่ะ ก็เหมือนเปิดประเด็นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า สรุปแล้วคือฮิเดะฆ่าตัวตายหรือว่า เป็นอุบัติเหตุ อืม ซึ่งถ้าถ้าใครได้ยินข่าวหรือว่าถ้าไปตามข่าวกันเนี่ย ก็จะรู้ว่าสาเหตุที่ฮิเดะเสียชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาอะยังคิดไม่ตกกัน มันไม่ใช่แค่ มันเป็นไม่ใช่แค่แบบสาเหตุที่ฮิเดะเสียชีวิตค่ะ แต่มันคือว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจ จากที่ดูแล้วอะหนังก็เหมือนพยายามสื่อว่าสรุปแล้วฮิเดะไม่ได้ฆ่าตัวตาย แบบฮิเดะ เหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นทั้งเขาไม่ใช่แค่แบบศิลปินชื่อดัง หรือเขาไม่ใช่แค่แบบเป็นแบบ เป็นแบบนักดนตรีอะแต่เขาเหมือนเป็นแบบ แรงบันดาลใจที่ทำให้แฟนคลับคนนึงแบบมีชีวิตอยู่อะ
อืม
เออ เหมือนเขา เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเป็นแบบแทบจะแบบเป็นลมหายใจของแบบแฟนคลับในแต่ละคนเหมือนแบบเวลาเราชอบใครมากๆอะไรเงี้ยเออจริงๆผมก็มีคนที่ชอบมากๆอะแล้วแบบศิลปินที่ชอบมากๆอะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ เออบางทีแล้วว่าเขาก็เป็น
เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตเราเออ
สิ่งเป็นเป็นพลังขับเคลื่อนให้เรามีชีวิตอยู่หรือว่าให้เราหาเงินเยอะๆเพื่อที่จะแบบว่า
ไปดูเขา
<laughs> ไปดูเขาอะไรเงี้ยเออซึ่งฮิเดะก็ไม่ต่างกันค่ะไม่ต่างกันกับแฟนคลับในสายตาของแฟนคลับของเขาอะไรเงี้ยค่ะอืมเรื่องอ่ะก็จะถูกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสามเดือนหลังสามเดือนสุดท้ายที่เขามีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นการไขปริศนาจากเพลงสุดท้ายด้วยนั่นก็คือเพลง Hurry Go Round ที่ผมได้พูดไปเมื่อตอนแรกเป็นเนื้อเพลงสั้นๆตอนสุดท้ายก็คือว่าแม้ต้องถึงการสิ้นสลายพบกันเมื่อฤดูใบไม้ผลิบานแล้วพบกันเมื่อวันผลิบานนั่นแหละมันยิ่งเป็นประเด็นเลยว่าแบบว่าสรุปแล้วแบบเขาตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายหรือเปล่านะอืม
ส่งสัญญาณอะไรไว้หรือเปล่า
หรือว่าจริงๆแล้วมันคืออุบัติเหตุนะคือมันก็เป็นการขัดแย้งกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะโดยที่ในเรื่องเนี่ยก็จะมีนักแสดงนำหรือว่าเป็นเหมือนแบบคนสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะก็คือยูโมโตะยูมะก็เป็นแฟนคลับมือใหม่ของฮิเดะที่จะพาเราไปทั้งแบบทั้งที่ญี่ปุ่นก็คือมีเมืองฮิเดะแล้วก็จะมีเอ่อที่
อืม
แอล เอ ด้วยก็คือไป track มาว่าแบบฮิเดะไปไหนบ้างฮิเดะทำอะไรบ้างแล้วก็พบเจอกับใครบ้างถึงทำให้เกิดแบบเหตุการณ์นี้แล้วสรุปแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันไงกันแน่นะ
อืม
อืมแต่ว่าในส่วนตัวโฟมอะโฟมรู้สึกว่าการสัมภาษณ์ของยูโมโตะยูมะอาจจะมีความแบบง่วงนิดนึงคือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้แบบสนใจอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสแล้วเราอาจจะไม่ได้รู้รู้สึกว่าหนังเรื่องนั้นแบบเออมันน่าดูอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ชอบ X Japan หรือว่าชอบวัฒนธรรมของญี่ปุ่นหรือว่าชอบศิลปินญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแค่แบบชอบศิลปินคนนึงที่เขารู้สึกว่าเขามีแรงบันดาลใจหรือเขาแบบหลงไหลมากๆอย่างเช่นฮิเดะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสิ่งที่เขาหลงไหลมากๆเหมือนกันแล้วเขาก็จะมีมุมในศิลปินของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แนะนำถ้าสมมติว่าใครที่อยากที่จะดูว่าในศิลปินศิลปินในตำนานคนหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรบ้างหรือว่าเขาไปเจอใครบ้างมีชีวิตยังไงบ้างเพราะว่าหนังอ่ะก็เล่าเรื่องนั้นพอสมควรว่าแบบเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยค่ะจากการสัมภาษณ์ของหลายๆคนแล้วก็เออสรุปเลยก็คือว่าจริงๆแล้วแบบคือมันก็ดูง่ายค่ะแบบมันดูได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยอืมคือไม่ใช่แฟนคลับก็ดูได้นะแล้วก็แบบคืออ่ะอายอมรับเลยว่าเราก็ไม่ใช่แฟนคลับแต่เราเป็นคนที่แค่รู้จักอะไรเงี้ยแต่เราอะรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าซับซับดีมากคือซับเขียนดีมากแล้วก็ซับอะเหมือนไม่ได้แค่แบบว่าแปลแค่บทสัมภาษณ์แต่ว่าซับอะแปลทั้งแบบเนื้อเพลงด้วยซึ่งมันคือการถ่ายทอดของศิลปินจริงๆเพราะว่าบางทีศิลปินเขาไม่ได้แบบให้สัมภาษณ์แค่แบบพูดหรือว่าให้อะไรแต่ว่ามันจะสื่อสารจากเนื้อเพลงที่เขาแต่งออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม ทำให้เราได้เข้าใจศิลปินมากขึ้นเนาะ
เออ ใช่ แล้วแบบเออนั่นแหละซับซับดีมากๆคือสิ่งหนึ่งที่เราชอบในเรื่องนี้ก็คือซับไตเติลว่าแบบการแปลของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องพาดก่อนดีกว่าพาดเนี่ยจริงๆอะหนังอะบอกบอกเรื่องพาดเยอะมากเพราะว่าเหมือนตัว ยูโมโตะยูมะค่ะเขาจะไปสัมภาษณ์ของคนที่เอี่ยวหรือว่าข้องเกี่ยวกับสามเดือนก่อนที่ฮิเดะจะเสียชีวิตว่าแบบว่าเออเขาไปยังไงบ้างเขาไปทำอะไรบ้างเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอะไรประมาณนั้นเป็นงานสัมภาษณ์เบื้องต้นอะไรเงี้ยอืมแล้วแต่ละคนอ่ะก็จะพูดเหมือนแบบประโยคที่ว่าแบบถ้าเขาเข้าหาฮิเดะตึ๊ดๆๆวันนั้นอะไรเงี้ยฮิเดะก็คงไม่เสียชีวิตวันนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องพลาดที่ที่ทุกคนในหนังอะพยายามที่จะพูดถึงแล้วพยายามที่จะแบบบอกว่าแบบเออแบบหรือว่าเรานะที่มีแบบข้อข้องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของฮิเดะในวันนั้นอะไรเงี้ยเออมันเป็นความพลาดที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราแบบมาอยู่ในชีวิตจริงอะเราคงไม่อยากให้เรื่องพลาดเรื่องเนี้ยเกิดในชีวิตเราอะถ้าเราแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตอยู่กับแบบปัจจุบันแล้วก็เหมือนแบบสนใจคนรอบข้างบ้างอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่าแบบว่าเออเขาเป็นคนใกล้ชิดเราแล้วเขามีลักษณะนิสัยยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะไม่พลาดที่จะแบบเข้าไปหาเขาแล้วแบบเออเขาเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าเขาแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อืม เหมือน take care เขาให้มากขึ้นเอาใจใส่มากขึ้น
อืม อืมเพื่อที่เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาพูดคำนี้ตอนที่แบบ
อืม
เขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วเขาพลาดจริงหรือเปล่า
จริง ว่าว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลกับเหตุการณ์วันนั้นจริงหรือเปล่า
เออ
แต่ทุกคนก็คือเอามาโทษตัวเองทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ถ้าพูดถึงเรื่องคิดถึงเนี่ยก็คงแบบคิดถึงอีเวนต์นั้นใช่ไหมเหมือนที่พี่เพลงก็คิดถึงเหมือนกันหลังที่จะ
อ๋อ ใช
ดูหนังจบ่ถูกป่ะคะ
ใช่ดูหนังจบคิดถึงอีเวนท์ที่เคยเกิดขึ้นที่ Lido Connect ค่ะ ก็คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแหละ จริงเท้าความไปก่อนว่าเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของฮิเดะ แล้วพอดีว่าเราก็มีงานวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ Lido Connect นะคะ เป็นการฉายภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องก็คือ วี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Hurry Go Round แล้วก็ฉายแบบเนี้ยควบคู่กันไปสลับกันไปทั้งวันเลยนะคะ โดยที่เราก็มีสปอนเซอร์ใจดีอย่าง เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะคะ เป็นจัดงานนี้ขึ้นมา ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็น่ารักมากเลย เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราได้รับการร่วมมือที่ดีจากแฟนคลับของฮิเดะ เขาก็เอา standee ของฮิเดะแล้วก็โยใช่ของโยชิกิเนี่ยมาตั้งที่หน้าโรงหน้าโรงหนังให้คนได้มาถ่ายรูปกันนะเนาะ
ค่ะ ใช่ น่ารักมาก
ก็มีสีสันตั้งแต่ตอนเริ่มแล้ว
ค่ะ
คนก็มาถ่ายรูปกัน แล้วก็พอคนเข้าไปดูหนังเนี่ย พี่ก็ได้มีโอกาสเข้าเข้าออกออกโรงหนังก็เห็นตลอดเลยว่าจะมีการปาดน้ำตา มีการแบบ
อืม
สะอื้นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในโรง
อืม
แล้วก็ความพิเศษในวันนั้นก็คือนอกจากที่เราจะฉายหนังแล้วเนี่ย เรายังมีการมาเล่นดนตรีด้วย เป็นเล่นดนตรีสดนะคะ จากวง Bullet Guys เขาก็มาร้องเพลงของ X Japan เนี่ย สามเพลงด้วยกัน ก็คือมี Tears Forever Love แล้วก็ Endless Rain นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นเนี่ย คนผู้เข้าชมที่เข้าไปดูหนังเนี่ย พอเขาดูหนังจบแล้วปาดน้ำตาไปแล้วเมื่อกี้ พอฟังเพลงอีกรอบก็ปาดน้ำตากันอีกรอบ ก็แล้วก็พี่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับแฟนคลับที่เขามาดูเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขาอะไม่ได้เป็นครั้งแรกนะที่เขามาดูหนังสองเรื่องนี้
อืม
เขาบอกเขาดูมาหลายหลายรอบแล้ว แต่ว่า
อืม
สิ่งที่พิเศษทุกครั้งก็คือทุกครั้งที่เขาดูอะเขาก็ยังคงคิดถึงฮิเดะ แล้วก็ร้องไห้ไปกับซีนในหนังทั้งๆที่เขารู้อยู่แล้วอะว่ามัน
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
ใช่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นว่าว่าจะจบด้วยคำว่าอะไรด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังร้องไห้อยู่เพราะว่าเขาก็ยังคงคิดถึงแล้วก็มันยังอยู่ในหัวใจเขาอะเนาะแต่ตอนที่เขาเล่าเนี่ยเขาเล่าด้วยรอยยิ้มนะ
เออ
คือมันเป็นมันเป็นความสุขเป็นความทรงจำของเขาอะเออ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราเราก็เก็ตนะเพราะเราก็เป็นแบบแฟนคลับนักร้องบางคนอยู่เหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราเข้าใจในมุมแฟนคลับที่ว่าเราเรารักศิลปินคนหนึ่งแล้วก็รักงานของเขาอะเนาะซึ่งวันหนึ่งคือทุกคนมันก็มีจุดจบที่ที่ความตายอยู่แล้วแต่ว่า
เออ อืม อืม
สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาได้ทิ้งบางอย่างอะไรไว้ให้กับโลกนี้เหมือนกับศิลปินหลายๆคนที่ที่จากไปเนาะ
อืม อืมเหมือนเหมือนตอนอันนี้ขอเล่าแบบว่าเหมือนตอนที่แบบซอลลี่อะเราตื่นมาแล้วเรารู้ว่าซอลลี่เสีย
เออจริง
เราแบบโอ้โหแบบว่าเออแบบเราก็คงรู้สึกแบบเดียวกันกับที่พวกเขารู้สึกในวัน
จริงรู้สึกไม่ต่างกัน
งานวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราที่แบบจะคิดถึงเขาได้ก็คือเพลงของเขาหรือว่าอะไรที่เขาทิ้งเอาไว้ตอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังเป็นแรงบันดาลใจในการมีชีวิตอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแล้ว
ของเราในปัจจุบันนี้
แล้วผลงานเหล่านี้แหละเนาะมันเหมือนยังทำให้ศิลปินเขายังเหมือนมีโลดแล่นโลดแล่นอยู่ในโลกใบนี้
อืม อืม
ผ่านผลงานเขาอืม
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็
ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยจะบอกผู้ฟังว่า Lido Connect ก็มักจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะคือเราเราก็พยายามหาอะไรที่แบบว่ามากกว่าการฉายภาพยนตร์ธรรมดาอาจจะมีอีเวนต์พิเศษพิเศษแบบนี้ก็อยากให้ฝากติดตามกันไว้ด้วยว่า
ใช่อย่าพลาดนะคะ
เออ <laughs> ว่าอาจจะมีโอกาสได้กลับมาจัดอะไรแบบนี้อีกเป็นภาพยนตร์รอบพิเศษอะไรเงี้ยนะคะก็ฝากติดตามกันที่เพจ
ค่ะ อืม
Lido Connect นะคะกดไลค์กันไว้
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีใครที่แบบว่าเอออยากที่จะจัดกิจกรรมอย่างนี้แล้วก็เหมือนแบบว่าเออถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบหนังของศิลปินคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยลองมามาจัดกันหรือว่ารวบรวมแฟนคลับกันอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถ
อืม
inbox เข้ามาหาเราได้เผื่อแบบเราจะได้แบบ
เนาะ มาพูดคุยได้เผื่อจะได้
พอเปิดเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยจะได้แบบมาจัดอะไรอย่างงี้กัน
ใช่ เผื่อจะได้จัดงานที่เป็นความทรงจำของทุกคนแบบนี้เนาะ
อุ้ยสวยมาก
<laughs>
ค่ะค่ะก็วันนี้ก็เอ่อถ้าใครยังไม่มี list หนังนะคะที่จะดูต่อไปก็อยากให้คิดถึงเรื่องนี้ไว้นะคะแล้วก็ห้ามพลาดที่จะมาพูดคุยหรือว่าห้ามพลาดที่จะดูเรื่องนี้เนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ